สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับมิตซูโปรโมชั่นดาวน์น้อยกับเซลล์ฝนนะคะ วันนี้นะคะฝนก็จะมาแนะนำตัวรถนะคะ ให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ เป็นคันนี้เลย คันนี้นะคะจะเป็น M-Cab Plus นะคะ GLS MY 20 นะคะ ราคาอยู่ที่ 734,000 บาทนะคะ สีบรอนซ์เงินสีนี้นะคะ ไม่มีเพิ่มเงินนะคะ อยู่ที่ 734,000 บาทนะคะ วันนี้เดี๋ยวฝนจะมารีวิวให้ดูนะคะ ว่ารถคันนี้มีอะไรบ้าง คุ้มค่าคุ้มราคากับที่ลูกค้าจะได้หรือเปล่านะคะ ไปดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเริ่มจากด้านหน้านะคะคันนี้ รถเป็นรถเดิมๆนะคะ จะเป็นตัวกระจังหน้าที่มาจากโรงงานเลยนะคะ กระจังหน้าจะเป็นตัว Aerodynamic Shield นะคะ ความสามารถของมันคือมันจะระบายความร้อนได้ดีนะคะ แล้วก็ทำให้ลูกค้าขับขี่สนุกมากขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้คันนี้นะคะ ลูกค้าฝนจะเปลี่ยนยางนะคะ เป็นเปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กนะคะ เป็นยางยี่ห้อ Hankook นะคะลายออฟโรดตัวแม็กจะเป็น RX 10 นะคะคันนี้ก็จะเป็นสายลุยหน่อยนะคะโหดๆหน่อยเนาะคันนี้นะคะ รุ่นนี้จะเป็นตัวยกสูงนะคะ ก็เลยจะมี บันไดข้างนะคะบันไดข้างที่มาจากโรงงานให้เลยแท็บตัวนี้สามารถเปิดได้นะคะ เปิดได้ทั้งสองฝั่งนะคะ ค่ะมาดูด้านในตัวรถกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นหรือว่าเรียกว่ารองท็อปนะคะ ของตัวยกสูงนะคะ ตัวเริ่มต้นนะคะ เบาะคันนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้า พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ราคา 734 จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ตัววิทยุนะคะ สามารถเชื่อมต่อทั้ง Apple และ ทั้ง Apple ได้ทั้ง Samsung ได้เลยนะคะ ตัวแอร์จะเป็นตัว manual นะคะคันนี้นะคะ กระจก หลังนะคะ สามารถปรับแสงได้นะคะ ลูกค้าด้านในก็จะเป็น แบบนี้ทั้งหมดเลย ลูกค้าก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ เรามาดูที่ด้านหลังมั่งค่ะ อันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เหมือนที่ฝนบอกไปตั้งแต่ตอนแรกเนาะไม่ต้องเพิ่มเงินนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นตัวแก๊ปนะคะ ที่ติดมากับตัวรถเลยนะคะ จากโรงงานเลย ตัวนี้จะทำให้รถเนี่ยค่ะ ดูบึกบึนดูหล่อดูเข้มขึ้นนะคะผมว่าสวยมากเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ Triton Plus นะคะ ตัวยกสูงนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นหลายหลายแบบมากเลยค่ะ ลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นไหนนะคะ ดาวน์น้อย ผ่อนนาน ดอกเบี้ยถูก หรือว่าของแถมเยอะนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามฝนได้เลยค่ะ มีทุกรุ่นนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นมีกระบะยกสูงกระบะเตี้ยนะคะ ตัวมิลาถ้าเป็นรถเก๋งก็จะเป็นมิลาแอดคาร์ดนะคะ หรือว่าจะเป็นรถครอบครัวก็จะเป็น Xpander กับปาเจโร่นะคะ สามารถสอบถามได้เลย มีโปรโมชั่นมากมายให้ลูกค้าเลยนะคะ สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ก่อนนะคะ ถ้าลูกค้านะคะสนใจนะคะผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะคะ ก็ เนาะ จัดไฟแนนซ์ง่ายนะคะ ของฝนเนี่ยอยู่จังหวัดนนท์นะคะ มิตซูพระนครงามวงวานนะคะ แต่ไฟแนนซ์สามารถ จัดได้ทุกจังหวัดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคใต้จัดได้หมดเลยนะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทุกพื้นที่นะคะ ลองเข้ามาคุยกันก่อนค่ะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ฝนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะเร็วๆนี้นะคะฝนจะทำช่อง YouTube นะคะ เดี๋ยวจะมาแจ้งอีกทีว่าเป็นช่องอะไรชื่ออะไรนะคะ ให้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ฝนด้วยเนาะถ้าลูกค้านะคะ มีเคสด่วนอยากจะปรึกษา หรือว่าถามโปรโมชั่นหรือว่าปรึกษาฝนว่าจะทำไฟแนนซ์ยังไงออกรถยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะโทรหาฝนได้เลยนะคะ 0966971136 นะคะ ย้ำอีกทีค่ะ 0966971136 นะคะ หรือว่าไม่สะดวกคุย ก็สามารถพิมพ์ไลน์ได้นะคะ ID ไลน์นะคะ NUFON นะคะ หนูฝน NUFON นะคะ 2956 ค่ะทักแชททักไลน์ได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงนะคะฝนยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะคะ รถคันแรกหรือว่ารถคันที่ 2 คันที่ 3 สามารถปรึกษาเราได้เลยนะคะ ออกรถกับฝนดีที่สุดค่ะ ส่วนลดเยอะของแถมเยอะนะคะ ขายด้วยใจนะคะ ลูกค้า ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ฝนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ